เสียงถอดถอนศรีสุวรรณทะลุแสนห้าชาวเน็ตขอให้ถึงสองแสน สองมิถุนายนหกห้าจากกรณีนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้ออกมาร้องเรียนนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเหตุป้ายหาเสียงเป็นการสัญญาว่าจะให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งส่อความไม่โปร่งใสสุจริตต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาก่อนที่กกต.จะรับเรื่องพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่มีข้อกังขาและประกาศรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.อย่างเป็นทางการเมื่อวานที่ผ่านมากระแสความไม่พอใจของชาวเน็ตได้เริ่มขึ้นด้วยการผุดแคมเปญรณรงค์ถอดถอนนายศรีสุวรรณจรรยาออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยในเว็บไซต์ change dot org เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมจนกระทั่งผู้สร้างแคมเปญระบุว่าไม่เห็นด้วยกับกรณีที่นายศรีสุวรรณได้ร้องเรียนเรื่องต่างๆจำนวนมากซึ่งเป็นการลดความเจริญก้าวหน้าและสร้างความแตกแยกของสังคมคนไทยในเรื่องต่างๆที่สมควรจะได้รับการพัฒนาไปในทางที่ดีแต่นายศรีสุวรรณกลับร้องเรียนในเรื่องที่ไม่ควรจะร้องเรียนอีกทั้งยังปฏิบัติหน้าที่บกพร่องในเรื่องของการตรวจสอบแบบแบ่งฝ่ายอาทิการไม่ตรวจสอบนโยบายของพรรคพลังประชารัฐที่ไม่สามารถทำได้จริงแต่กลับเตรียมสอบนโยบายของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ว่าที่ผู้ว่ากทม.ในขณะที่ยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งใดๆเกี่ยวกับป้ายหาเสียงการกระทำดังกล่าวจึงเป็นปฏิปักษ์ต่อการบริหารราชการแผ่นดินในขณะที่ยังไม่ได้ดำรงตำแหน่งในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างร้ายแรงในหลายๆเดือนที่ผ่านมานายศรีสุวรรณจรรยาร้องเรียนในเรื่องที่ไปขัดต่อความเจริญหลายๆเรื่องเช่นป้ายหาเสียงของนายชัชชาติที่สามารถนำมารีไซเคิลได้และลดภาวะโลกร้อนแต่นายศรีสุวรรณกลับบอกว่าขัดต่อกฎหมายจึงอยากเชิญชวนบุคคลที่ไม่เห็นด้วยเข้าร่วมลงชื่อเพื่อถอดถอนออกจากการเป็นเลขาธิการและยกเลิกสมาคมดังกล่าวเนื่องจากไม่เป็นผลดีต่อประเทศชาติและยังขัดขวางความเจริญก้าวหน้าต่อบ้านเมืองโดยวันที่ หนึ่ง มิถุนายนตรวจสอบจำนวนชาวเน็ตที่เข้ามาร่วมลงชื่อถอดถอนนายศรีสุวรรณล่าสุดมีผู้ร่วมลงชื่อถอดถอนไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คนโดยขณะนี้มีเป้าหมายให้ถึง สองแสน คนล่าสุดวันนี้เว็บไซต์ change dot org ได้ปิดปรับปรุงชั่วคราว หม่อมเจ้าจุลเจิมฝากถึงผู้ว่ากทมน้ำคลองแสนแสบคนเก่าทำมาดีแล้ว สอง มิถุนายน หกห้า หลังจากคนกรุงเทพมหานครได้ผู้ว่าราชการคนใหม่นายชัชชาติสิทธิพันธ์ซึ่งเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาโดยเข้ารับหนังสือรับรองผลการเลือกตั้งจากกกต.จากนั้นได้เดินทางเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลาว่าการกทมเสาชิงช้าพร้อมพบปะเจ้าหน้าที่และพูดคุยกับข้าราชการเพื่อเตรียมลุยงานตามนโยบาย สองร้อยสิบสี่ นโยบายที่วางเป้าหมายไว้ ล่าสุดหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนเรียกร้องนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งใหม่เมื่อวานนี้ให้เร่งแก้ปัญหาน้ำในคลองแสนแสบที่ส่งกลิ่นเหม็นและดำมากเพราะอดีตผู้ว่าคนเก่าทำมาดีแล้วผ่าน เฟซบุ๊ก โดยระบุว่า ท่านผู้ว่าชัชชาติครับน้ำในคลองแสนแสบส่งกลิ่นเหม็นและดำมากอีกแล้วครับช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยในอดีตท่านผู้ว่าคนเก่าทำมาดีแล้วโดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ต่อมานายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบอกลายจุดนักเคลื่อนไหวทางการเมืองโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่า เรื่องน้ำเสียในคลองกทมนั้นมีความซับซ้อนในด้านการจัดการอยู่มากพออ่านเจอว่าจุลเจิมชมว่าอดีตผู้ว่าเคยทำได้ดีแล้วนั้นผมสงสัยว่าทำอะไรหรือทำยังไง น้ำคลองในกทมเป็นทั้งคลองรับน้ำฝนและน้ำเสียออกจากครัวเรือนที่ไม่ผ่านการบำบัด ทั่วโลกถ้าจะแก้ปัญหาน้ำในคลองจะต้องแยกท่อน้ำทิ้งออกจากน้ำฝน คำถามคืออดีตผู้ว่ากทมทำการแยกท่อน้ำเสียแล้วหรือยังคำตอบคือยังแล้วถ้ายังทำไมคุณภาพน้ำถึงจะเปลี่ยนไปได้ กรณีคลองแสนแสบอาจต้องแยกระหว่างคลองผดุงกรุงเกษมที่ประยุทธ์ภูมิใจนักหนาเพราะคลองผดุงใช้น้ำจากเจ้าพระยามาไล่น้ำเสียทำให้น้ำในคลองผดุงอยู่ในคุณภาพที่ดีกว่าคลองแสนแสบและการที่ชัชชาติเพิ่งมารับตำแหน่งเมื่อวานนี้แล้วจมูกของจุลเจิมสัมผัสถึงความแตกต่างในด้านกลิ่นได้นั้นจริงๆแล้วกลิ่นการรู้ของจุลเจิมไม่ได้ผิดปกติอะไรแต่น่าจะเป็นเรื่องของการทำงานของสมองที่มีอคติต่อผู้ว่าชัชชาติ ทั้งนี้ก่อนหน้านี้หม่อมเจ้าจุลเจิมเคยออกมาแสดงความเห็นวิจารณ์นายชัชชาติพร้อมถามคนกทมว่าจะเลือกสมุนโจรปล้นชาติกลับมาปล้นกทมต่อหรือจะเลือกคนดีเช่นสกลธี ต่อมาหลังทราบผลเลือกตั้งหม่อมเจ้าจุลเจิมโพสต์ข้อความขอแสดงความยินดีคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านผู้ว่ากทมคนใหม่ผมจะรอยุทธศาสตร์นพรัตน์ราชธานีเก้าด้านกว่าสองร้อยนโยบายพัฒนากรุงเทพเป็นอุดมนิเวศมหาสถานครับ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อไส้อั่วยุคนได้ในราคา สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดี แล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ ที่สำคัญได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยค่ะ สนใจสั่งซื้อผ่าน inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือทางด้านล่างของคอมเมนต์เราปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดซื้อผ่านทางไลน์ได้เลยค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ แต่อาจจะส่งช้านิดนึงนะคะ เพราะว่ามันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ถ้าจะให้ชัวร์กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือ inbox รับรองความอร่อย ส่งถึงบ้านรวดเร็วชัวร์ค่ะ ชาวเน็ตจับพิรุธเพจหมามะเร็ง รับบริจาคเงินช่วยหมาจริงหรือไม่ สอง มิถุนายน หกห้า จากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก หมามะเร็ง ที่เปิดรับบริจาคเงิน โดยระบุว่านำเงินช่วยเหลือสัตว์ป่วยอนาถา ทั้งหมาและแมวจรจัดที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง แต่พบว่าในช่วงหลังๆมานี้ เพจดังกล่าวกลับมีการโพสต์ข้อความในลักษณะแสดงความสิ้นหวัง และท้อใจ และถึงขั้นอาจต้องปิดเพจ เนื่องจากไม่ค่อยได้รับเงินบริจาค ทำให้ไม่มีในการช่วยเหลือหมาแมวที่เจ็บป่วย ทั้งนี้เพจ เฟซบุ๊ก ข่าวปดสุดสัปดาห์ ตั้งคำถามว่า ญาติควรพาไปพบจิตแพทย์ด่วนครับ ท้อและสิ้นหวังทุกๆสองวันแบบนี้อันตรายครับ ทำให้ชาวเน็ตสงสัยว่าการโพสต์ลักษณะนี้เหมือนเป็นการโพสต์เรียกความสงสาร และเรียกยอดบริจาคจากคนรักหมาและแมวหรือไม่ และทางเพจยังคงโพสต์ขอรับบริจาคช่วยเหลือหมามะเร็งที่เป็นอยู่ ทั้งที่เมื่อวานนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ทางเพจได้มีการโพสต์ข้อความตัดพ้ออีกครั้ง ระบุว่าเพจขอยุติ เดินต่อไม่ไหวแล้ว ไม่สามารถเดินต่อไปได้จริงๆ เพราะเพจถูกปิดกั้น ทำให้โพสต์แทบไม่มีใครเห็น จนทีมงานทุกคนท้อและสิ้นหวังมากในตอนนี้ พร้อมให้ข้อมูลว่า เพจเปิดมา ห้า ปี ช่วยเหลือหมาแมวมาตลอดไม่เคยหยุด หนึ่งพันห้าร้อย ตัว แม้สถานการณ์จะย่ำแย่ แต่ยินดีด้วยความเต็มใจ เรื่องราวนี้ตกเป็นประเด็นที่คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก พร้อมตั้งคำถามว่า ทางเพจมีการเปิดรับบริจาคมาหลายปี ก็มีคนบริจาคให้จำนวนมาก อาทิ ดิวอริสรานักแสดงสาว ที่เพิ่งจะโอนเงินบริจาคให้ถึง ห้าหมื่น บาท แต่ทางเพจกลับไม่เคยเปิดยอดเงินให้คนที่บริจาครับรู้ มีแต่การโพสต์ว่าท้ออย่างนั้นอย่างนี้ เข้าใจว่าการรักษาสัตว์แต่ละตัวนั้นมีค่าใช้จ่ายเยอะ อ้างจะปิดเพจ แต่สุดท้ายก็ไม่ปิด และยังคงโพสต์ขอรับบริจาคเรื่อยมา ล่าสุดวันนี้ สอง มิถุนายน เพจ เฟซบุ๊ก เรียนละอ่อนขุมสาม โพสต์ข้อความระบุว่า เจ้าของเพจดังช่วยเหลือสัตว์ดังกล่าว มีธุรกิจอื่นที่เป็นร้านอาหารหรู ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และคาดว่าเงินที่เอามาใช้ทำร้านอาจมีเอี่ยวกับเงินบริจาคสุนัข ร้านเสริมสวย นำเงินไปช้อปปิ้ง ซื้อรถหรูราคาเริ่มต้น สี่ ล้านบาท เสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนม กินโอมากาเสะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีประวัติการทำงานใดๆเลย และเจ้าของเพจจะใช้กลอุบายด้วยการหาหมาและแมวที่ป่วยข้างถนน แล้วถ่ายรูปลงเพจยิงแอดโฆษณาใน เฟซบุ๊ก ทางเพจอ้างว่าไม่มีเงินใช้รักษาหมาและแมวที่ป่วยมะเร็ง จนต้องเปิดรับบริจาค แต่ทำไมยังมีเงินยิงโฆษณาให้คนเห็น ขณะนี้มีแต่คนเรียกร้องให้เจ้าของเพจออกมาชี้แจงกับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งยังไม่มีการออกมาชี้แจงแต่อย่างใด
บุญบารมีความ มนุษย์มนาลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุข เวลาฉันกลับเอาโดยอาจารย์
วินาทีนุ้ยสุจิรา รำถวายพญานาค คุมตัวเองไม่ได้ ชาวเน็ต แห่สาธุ สอง มิถุนายน หกห้า นุ้ยสุจิราอรุณพิพัฒน์ พิธีกรนักแสดงและนักธุรกิจ และปอนชยพลหลีรพันธ์ สามี เดินทางไปสปป.ลาว เพื่อไปกราบปู่ขาว และเข้าร่วมจัดพิธีบวงสรวง ที่วัดสินชัยยาราม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยในพิธีนั้น นุ้ยสุจิราได้เข้าพิธีรำบวงสรวงด้วยการแต่งกายนุ่งผ้าถุง เสื้อยืดสีขาว และสบายแบบชาวลาว โดยปอนชยพลได้โพสต์รูปภาพลงในอินสตาแกรม พร้อมระบุแคปชั่นว่า กราบปู่ขาวที่สปป.ลาว หลังจากไม่ได้มาสองปีเพราะโควิด นุ้ยทำพิธีบวงสรวงและรำถวาย อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ จากนั้นในขณะที่นุ้ยรำบวงสรวงนั้น ปอนชยพลสามีได้บันทึกคลิปเอาไว้ เป็นภาพที่นุ้ยกำลังร่ายรำถวายพร้อมกับหลายๆคน อยู่ด้านหน้าแท่นของบูชา ขณะจัดพิธีบวงสรวงที่วัดสินชัยยารามปู่ขาว แต่อยู่ๆนุ้ยภรรยาได้หลับตาและรำอย่างต่อเนื่อง โดยมีอาการสั่นอย่างไม่รู้ตัวจนจบ เหมือนจะล้ม จนได้นั่งลง และมีอาการหายใจหอบถี่คนรอบข้างในพิธีต้องเข้าไปประคองตัวนุ้ย และกล่าวสาธุสาธุ และรีบเอาน้ำดื่มให้ดื่ม โดยปอนเผยที่มาของคำว่าองค์ลง โดยระบุแคปชั่นว่า จัดพิธีบวงสรวงที่วัดสินชัยยารามปู่ขาว สปป.ลาว จ้างน้องๆมารำถวายพญานาค และบอกว่าจะร่วมรำด้วย เดี๋ยวพี่รำตามนะ ไปไปมามา รำนำหน้าน้องๆซะงั้น ประสบการณ์ครั้งแรกของนุ้ยกับคำว่าองค์ลง รับรู้ทุกคำพูด แต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม่เจอกับตัวเองคงไม่เชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ต่อมานุ้ยสุจิราได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงสามีตนเองว่า ลงควรปรึกษาเมียนิดหนึ่งนะคะ พร้อมแปะอิโมจิรูปหน้าตกใจ บรรดาแฟนๆเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญอย่างมากมาย แถมชื่นชมการร่ายรำของนุ้ยด้วยว่างดงามมาก ซึ่งบางคนที่มีความเชื่อและความศรัทธา ได้แสดงความคิดเห็นถึงขั้นขนลุก เมื่อได้เห็นอาการของนุ้ยที่ร่ายรำและควบคุมตัวเองไม่ได้ เชื่อว่าเป็นท่านมารับรู้การมาทำบุญบวงสรวงในครั้งนี้
ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อหมูแดดเดียวทอดยุคนได้ในราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีค่ะ รสชาติอร่อยมาก และที่สำคัญยังได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ สนใจสั่งซื้อผ่าน inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือจะสั่งผ่านทางลิงก์ไลน์ที่เราปักเอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์ค่ะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่าสนใจมาในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะล่าช้าสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ดังนั้นถ้าจะให้ชัวร์นะคะ กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือสั่งซื้อผ่านทาง inbox ได้เลยค่ะ